ภายหลังการเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมการกำหนดแผนปฏิบัติการเพื่อส่งเสริมความร่วมมือกับซาอุดิอาระเบียในสาขาต่างๆเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด นายธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าช่วงที่ผ่านมามีการดำเนินงาน 3 ด้านหลักได้แก่การทูตและการเมืองซึ่งมงกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียจะเสด็จเยือนประเทศไทยภายในปีนี้ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายกรัฐมนตรีซึ่งทั้งสองฝ่ายจะมีการประสานเรื่องการเยือนอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศอยู่ระหว่างการดำเนินการแต่งตั้งเอกอัครราชทูตณกรุงริยาดคนแรกในรอบ 32 ปีและการจัดตั้งกลไกหารือทวิภาคี 2 ระดับได้แก่ระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสและระดับรัฐมนตรีในรูปแบบคณะกรรมาธิการร่วมหรือ JC ส่วนด้านเศรษฐกิจทางกระทรวงการต่างประเทศได้เชิญตัวแทนภาคเอกชนไทยร่วมพูดคุยถึงการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียในสาขาต่างๆเช่นด้านการบริการโรงแรมการท่องเที่ยวพลังงานยานยนต์การก่อสร้างการศึกษาและการอบรมเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานพร้อมย้ำถึงความเชื่อมโยงระหว่างนโยบายเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG ของไทยกับนโยบายวิสัยทัศน์คริสตศักราช 2030 ของซาอุดิอาระเบียที่สอดรับกันเป็นอย่างดีเพื่อประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศส่วนความร่วมมือด้านแรงงานทางซาอุดิอาระเบียต้องการแรงงานในสาขาต่างๆกว่า 8 ล้านตำแหน่งซึ่งทางกระทรวงแรงงานอยู่ระหว่างการพิจารณาร่างความตกลงความร่วมมือด้านแรงงาน
ไทยกับซาอุมองตรงกันนะครับว่าความร่วมมือด้านแรงงานเป็นสาขาที่มีศักยภาพ ซึ่งจะต้องเพิ่มโอกาสให้กับแรงงานไทยเข้าไปทำงานในซาอุดิอาระเบีย ขณะนี้ซาอุดิอาระเบียมีความต้องการแรงงานในสาขาต่างๆ ถึงกว่า 8 ล้านตำแหน่ง ประเทศไทยเราเองก็มีศักยภาพในด้านการบริหารจัดการการท่องเที่ยว แรงงานฝีมือและกึ่งฝีมือในสาขาต่างๆ การส่งออกแรงงานไทยก็จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยยุคหลังโควิดเช่นเดียวกัน
และในวันนี้นายดอนประมัติวินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นประธานการประชุมหน่วยงานต่างๆเพื่อร่วมกำหนดทิศทางและแนวทางการดำเนินการเพื่อส่งเสริมความร่วมมือกับซาอุดิอาระเบียให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันขณะเดียวกันดร.มูฮัมหมัดบินอับดุลการิมอานีอีซาเลขาธิการองค์การสันนิบาตมุสลิมโลกจะเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศระหว่างวันที่ 14-18 กุมภาพันธ์นี้เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างไทยกับองค์การสันนิบาตมุสลิมโลกซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและสร้างความเข้าใจถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมซึ่งทั้งสองเหตุการณ์ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีในช่วงที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 กฤษ รวิวรรณรายงาน